สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ก็ จะพาทุกท่านมาชมการตกปลาเหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้ จะเล่นไมโครจิ๊กนิดๆหน่อยๆดูตามสถานการณ์ครับผม สภาพท้องน้ำวันนี้ก็ คลื่นเงียบสงบดีนะฮะ อ๋อ วันนี้มากับเรือสีเหลืองดำครับวันนี้เรือแบด อ่า โอเค ก็ลอง ตาม ลองตามชมครับท่านผู้ชม อ่า ฝากกด subscribe ด้วยครับผมโอเค ไม่เคยออกกำลังกายแม่งแค่นี้กูก็หมดแรง
ขึ้นขึ้นก่อน
กัปตันเอสเลตเข้า
เจอกันอีกแล้วครับ
<laughs>
ฝั่งนี้โกโปรเลย
ตามลุ้นครับท่านผู้ชมวันนี้จะได้สักกี่มากน้อย โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายครับผม
น่าจะเป็นตัวนั่นแหละ เนี่ยมันต้องใส่ มัดตรงกลาง
หืม
ใส่ไปมัดตรงกลาง
ไม่รู้มีสายตะมอยไหมตรงกลางอ่ะ มันมีสายตะมอยไหมอ่ะ
ไม่มีสายสมอตรงกลาง
นั้นมีฮะ
ตรงนี้ตรงตรงล้อเลยล้อนี้นิดนึง
อันนั้นมีเชือกอันกลางอันกลางน่าจะมีใช่ไหม
โอ้ตรงที่แกลลอน มันจะมีเชือกสมออยู่เออ
อ่าที่เราจะนะ
เราไปอยู่ที่กลางระหว่างสองอันนี้ผมว่าน่าจะดี
ให้เราไปจอดตรงนั้นเหรอเราตีซ้ายขวาได้แกะแกะก่อนนะโอเค บางแค่บางบางแล้วนะ ไหนจัดมาแล้วครับท่านผู้ชม เข้มบางครับเข้มบางเออเข้มบางไอ้นี้ไอ้เปียไอ้นงหนุ่มเป้า ปรับนี่ไซนี้แหละอ่ะเดี๋ยวรอ โจ
โอ้ย
โอเคเต็มเลขมาแล้วครับผม อะไร ขังนี่เหรอ
ใช่
อืม เบาๆนะเบาๆนะ ยืนอยู่
สโลอย่างเดียว
โอเค
ต้องไปเช็คน้ำมันแล้วแต่ว่า
มันจะได้ตีซ้ายขวาได้
มาตรงยางระหว่างยางสองยาง โอ้ซ่อมเรื่องนึงเจอปัญหาอีกเรื่องนึง
โอ้ยออกมาแรงจังนะ
ผมดับเครื่องนึงนานแล้ว ทำไมตอนแรกก็ไอเปียเหมือนกัน
ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวถ้าผมจิกไม่กินผมต้องใช้ไอ้นี่ ใช้หนอนยาง
ฮะ
ใช้หนอนยาง
เรื่องสาวคน
ดบจดดบจด แต่เปลี่ยนกัดโอนอยู่แล้ว
ทีแรกไม่วิ่ง พอรู้ว่าอีถูกยกวิ่งไงเอ้ย
อืมก็ดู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 
ดูดู ตรงนี้นะว่าสว่างปาล์มแป๊บเดียวลงไปเหยื่อ อุ้ยมาอีกแล้วหนึ่งโอ้โหเป็นฝูงเลยปุ๊บผมผมล่างไหมเอานี่ นะ
เซ็กล่า เซ็กล่าเซ็กล่า
นั่นน่ะเป็นฝูงเลย
ดูคนถ่ายสมองใหญ่นะ
ใช่ผมเตรียมข้ามไปไม่ถึงคุณ
ของผมเบ็ดใหญ่ด้วย เดี๋ยวต้องหาเบ็ดเล็กผม
เอาไหมเอาของผมไหม
ตาเบ็ดเบอร์สิบห้า เอาไปเล่นไอ้ เอาไปเล่นแก้ไอ้แก้มบางฝั่งนู้น
โฉม อืม สิบห้าต้องเรื่องฝั่งนู้นแล้ว ผมใช้สิบสอง
อืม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 
สิบสองสิบสามผมใช้ ปลาใหญ่ผมก็ใช้สิบสองสาม ไอเปียอีกแล้วครับผม
ไอ้เปียกแล้ว อืม
เอาใกล้ๆครับได้ตัวใหญ่ๆ อ่านู่นนู่นน่าเทคประกอบอยู่ขอบขาวตัว
โอเค อ้าวลุ้นกันท่านผู้ชมลุ้นกัน ไปกดมาสี่ห้าตัวแล้วยังยังไม่ได้ตัวเลย
ปิดนะตุ้มเดี๋ยวร้อนน้ำแข็งละลายหมด
น้องเก่งอะไร บาลานซ์
นายตุ้มในตกด้านนู้นแน่
เสียพอมาตึงตีพุ่นมาทันที เหมือนนัดกันไว้นะ เฮ้ย โอ้ย ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับผมก็ตอนนี้มาอยู่ที่ อ่าวปอแกรนมารีนานะครับ ออกมาตั้งแต่เช้าเนี่ย ผมเองได้ปลาทรายแดงตัวเดียว วนๆตกหมึกอยู่ไม่ได้หมึกสักตัว ตอนนี้ก็อ่าวปอแกรนมารีนาเป็นที่พึ่งสุดท้าย เป็นที่พึ่งสุดท้าย เก๋ากับเก๋า เอ้ยไม่ใช่เก๋าเอาเก๋าเก๋าเก๋าตัวขนาดนี้ปล่อยนะครับท่านผู้ชม เก๋า เล็กๆกระมงไปไหนหมดวะโอ้ย
ไม่
ปล่อยปล่อยปล่อย ตอนนี้ก็มาขอพึ่งใบบุญของอ่าวปอแกรนมารีน่านะครับแอบ แอบแอบลมแอบลมฝนนิดนึงฮะ เออ หืม
สายก็มีปมอีกโอ้ดูดิ นี่มันมีปมตลอดเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาจนได้
<laughs> มันมันมีที่ใส่นะ
นี่ผมก็เอาจนได้เหมือนกันเลย
นั่นนะเออเออ
เอาเอาดูตุ้มดูตุ้ม
มันมีที่ใส่ไหมร้อนถึงนั่นนี่น้ำมันไหมตรงนั้น
เอา มี
โอ้โหมันเป็นเป็นฝูงเลยเป็นฝูงเลย
นกสดไปไหน
เป็นฝูงเลย
พ่อแหไหม
นะ
แหมีนะพ่อเป็นไหม
ไม่เป็น
จริง
อีกแล้วครับท่านผู้ชมอีกแล้วครับจอดจอดจอดกินนอนกินนอนกินนอน กินนอน กินนอนกินนอน
อื้อ
เออโอ้ย
อื้อสองเลยเอาหลุด
อืม อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อย ยั่วผมยั่ว
เออแล้วต้มยั่วไว้
อื
กินลึกเลย
ม กิน สนุกแล้วครับท่านผู้ชม
นะครับคุณผู้ชมหากับข้าวกันครับกับข้าว
เออ ต้องรีบต้องรีบ
ต้องเอาของน้าตุ้มยั่ว มันจะจะมากิน
เกาะขึ้นมาแล้วตึ๊ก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 เลยนะยัด นั่นแหละ
มันไม่มันไม่สนใจเท่าไหร่อะไรนี้ มันตามของตุ้มหรอกที่ผมได้นะ มันตามของตุ้มมาผม
หายแล้วหายแล้วหายไปไหนวะ
ผมก็
หายไปไหนวะ
โยนไปมันก็มาจำนี้ด้วย วันนี้
ฝูงมันฝูงฝูงมันว่ายๆอยู่แล้ว เดี๋ยวบอกว่าปลาเก๋าอมอยู่นะ
ลุงไม่ไม่ไม่กัดเดือนเดียว
ว่าแล้ว
แม่ ทัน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 ดิลูก
ขัดไหมขัดวะ
อุ้ย
ขัดไหม
ไม่ทันไม่กิน ย่าเราไม่น่ามาจอดตรงนี้เลยนะ
ลงลงลงทิ้งเลยนั่นลงหน้าดินทิ้งหน้าดินหน้าดิน ลงล่างลงล่าง โอ้ยกินแม่งไม่เคยเจออย่างนี้ ไม่เคยเจออย่างนี้นานแล้ว ปัญหาว่าปลาอะไร ปลากระมงดูเซ็กล่า
มงตัวใหญ่ ไม่ใช่เล็กล่าแน่ โอ้แล้วจับนานด้วยนะไม่ใช่จับแป๊บแป๊บ
อืม โอ้ยตื่นนะ
โคตรเลย
โอ้แม่งสายกับ
ผมไม่เคยเจอนี่
นี่สายสาย เฮียแล้ว อันนะนี่ อะไรเนี่ย
อะไรโคตร
แบตเตอรี่หมดไปหนึ่งก้อนแล้วยังไม่ได้โทรฟี่เลย เหตุการณ์เมื่อกี้ทำให้ตื่นเต้นนะครับปลาขึ้นน้ำเดือดผมไม่รู้ผมได้อัดไว้หรือเปล่าครับผมเมื่อกี้ ไม่แน่ใจเป็นปลากระมงหรือปลา ปลาหางเหลืองหรือว่าปลาสีสีอะไรสีขนกลมเหรอ ปลาเซ็กล่า ขึ้นน้ำเดือด
ได้
มาลุ้นกันมาลุ้นกันลุ้นกัน มันยังมีกระมงหรือเปล่าแต่ว่าแนวเขื่อนเนี่ย <laughs> ฮะมันยังมีกระมงอยู่หรือเปล่า
หรือกระกระไซกระอวนกินไปหมดแล้ว
เออ ปกติวันอาทิตย์มันต้องมีคนนะ
ไม่มีใครมา
อืม
หมายล้างไปแล้วไปหมายล้างไปแล้วไม่มีใครมาใช่ไหม นั่นมานั่น
เป็นฝูงหรือปลาเลยวะ
มง
มงเหรอ
มงลุ้นๆเลยตัวกระเปียกไหลอุ้ยมาเลยอะ
เหรอ
ตัวฝูงนั้นเลยเนี่ยที่ที่จับเมื่อกี้
เขามงหรือเซ็กล่าดูดิดิ
มงนั่นน่ะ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 
ไหนเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
นั่นเลย เลย อืม
ปลาอะไรดูดิ หืม
นั่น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 เสาขนเนี่ยเสาขน
ปลาอะไรปลาอะไร ไอ้สาวคุณมันจะใช้ดอกจัด
โอ้สุดๆเลย
เออ
เอา เอาทำอะไรก็ได้เดี๋ยวรู้เลยมีตัวแน่
มันอยู่ไหมอยู่ไหม มันอยู่ข้างนี้ข้างนู้น
อืมอุ้ย ไม่อยู่ไม่ติดไม่ติด นั่นนั่นอยู่อยู่อยู่เลย อยู่ยังอยู่
ยังอยู่ใช่ไหม
บับบับอื้อดอกจอด
อืม
ลูกมงนะ อืม
อืม โอ้โหไซส์นี้อย่างนั้นนะ มาแล้วหนึ่ง
เอาเร็วผมเลยไปเอาเร็วเร็วเร็วมาเร็ว
เราที่จับไม่ได้อยู่นี่เบ็ดจะขาดอ่ะ
อุ้ยทำไมมัน เป็นบอดจังวะกัน อุ้ยเข้าฝั่งจะเข้าฝั่งอย่างนี้ดิ เอาเร็ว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  มาแท็กมาเร็วมาเร็วมาเร็วมงขาวด้วยนู้นไม่มงธรรมดา โอ้ยไมโครตัวใหญ่กว่านะ อุ้ย
โอ
เอาเลยเว้ยนกห้นาแล้วนกหนาแล้วครับ
จะเข้าฝั่งอะ เอาลงไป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 ไปกันเบ็ดกันเบ็ด
เอาลงเอาขึ้นเอาขึ้นเลย มงเนี่ยชิบหายจะเข้าฝั่ง เดี๋ยวตั้งลำตั้งลำหน่อย แสดงว่าของที่ยิกเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่พวกนี้แหละ หาย กี่ตัว หายนะไอ้ได้หาย
นอนไม่กินอีกก็เลิก
วันนี้ใช้ทุกศาสตร์ทุกวิชาครับท่านผู้ชม ไมโครจิ๊ก ตกหมึก ดรอปช็อต ซาบิกิ <laughs> โอ้ยังเคโรครับเคโรเคโรยังไม่ได้เล่นวันนี้ <laughs> โอ้งัดทุกกระบวนท่านะครับมาหลอกล่อปลาเขาแต่ก็ได้ปลาน้อยมากกว่านี้ สนุกสนุกขำๆท่านผู้ชม อยากกินปลากำเงินไปตลาดง่ายกว่าครับท่านผู้ชม <laughs>
เป็นประโยคแก้ตัวของนักตกปลา
เออ เอานายลองคิดดูไหนจะค่าเดินทางอ่ะค่าน้ำมันรถค่าน้ำมันเรือ
ค่ากิน
ค่ากิน เออ ได้ปลาคุ้มไหมล่ะ เออ
ค่าซ่อมเลย
ค่าซ่อมเรืออะไรอีกค่า maintenance อีกเนี่ย
เออ
ค่ายงค่าเหยื่อที่เสียหายอีก เออ บอกแล้ว
เลอะกันนะ
เออบอกแล้วบอกไม่ใช่นี่มันเป็นก็เรียกว่าเป็นสันทนาการ
ผมต้อง
สันทนาการ จะไปตีกอล์ฟก็ต้องมีค่ากรีนใช่ไหมค่าแคดดี้อีกอ่ะหลายอย่าง member อีก จะไปเตะฟุตซอลก็ต้องมีค่าสนามมันก็พอ
แต่ของผมไม่ได้ของกินนะครับ กลางปุ๊บไหลมานี่
นั่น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  นั่นนั่น
มันเลย
นั่น
โอ้โห
นั่น
เทคล่า ล่าไหม
ใช่
รับช็อตป่ะ
อืมนั่นนะ ปลาเสียดปลาเสียด
เสีย
ขานกกระยางไงขานกกระยางจะ ตำมืออะไรเนี่ย
ระวังนะจำ
มีผ้าไหมนะ
ไม่มีป้า นั่นเลยก็โอ้โห
กอง เอ็นเป็นกองหรืออะไร หรือว่าเชื้อเชื้อเชื้อปลาหรือเปล่า
เออ เออ
เชื้อปลาหรือเปล่าท่านผู้ชม กระมงแน่นอนกระมงแน่นอน
คันนี่แบบเออ
กระมงแน่นอน
มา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 
นี่ไงกระมงไหมเซ็กล่าเว้ย
เทคล่า เชื้อเทคล่าเลยเมื่อกี้ เออ อย่าปล่อยซะอีกนะได้น้อย
นอนอยู่ไหนนอนอยู่ไหน
ๆนอนหายไปแล้วนอนอยู่ในปาก
อ่ะนอนอยู่ในปากซะแล้ว
ล้วงล้วงมันคอมันออกมา
นับเก่งแล้วอะไรมา สวัสดีตอนเย็นครับท่านผู้ชมได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับผมก็ มาสรุปผลงานให้ ดูกันนิดหน่อยวันนี้นะครับผม ก็ได้ปลาเล็กปลาน้อยครับมันเป็นทริป ท่องเที่ยวตกปลาสนุกสนานนะวันนี้ ไม่เน้นปลาเน้นหาเป็นว่า เออตกไม่ได้ครับ ก็พอได้ทอดครับผมประมาณนี้ครับผม โอเคครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับผม กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมครับ มีอะไรครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้ คลิปนี้นะครับผม โอเค see you ทริปหน้าสวัสดีครับผม มีเพลงมาแล้ว